วันนี้นะคะเคียจะผัดพริกแกงหมูสามชั้นค่ะใส่ถั่วฝักยาว หมูสามชั้นก็หั่นให้เป็นชิ้นๆแล้วต่อจากนั้นเราก็มาผัดเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่พริกแกงลงไป ผัดกับน้ำมันหอมๆแล้วก็ใส่หมูสามชั้น ลงไปกับ เครื่องปรุง มีน้ำมันหอยน้ำตาลค่ะ ซอสฝาเขียว น้ำปลารสดีผงชูรส แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดหมูสามชั้นก็ให้หวานหน่อยนะ วันนี้เคียผัด <coughs> ใส่ถั่วฝักยาว ก็ต่อจากนั้นก็มาผัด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 ให้เข้ากันพอเข้ากันแล้วพอหอมแล้วเราก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ถั่วฝักยาวกับใบมะกรูดหั่นฝอย ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากันพอ คล้ายๆว่าให้ถั่วสลด ให้ถั่วพอสลด แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผัดพริกแกงหมูสามชั้นผัดพริกแกงหมูสามชั้นต้องหวานหน่อยนะ จะอร่อย เนี่ยแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะผัดพริกแกงถั่วหมูสามชั้น